อ่ะถามละครเวทีปิดฉากไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะมันเหมือนผมยังหาทางออกไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
อืมอืม
ช่วยผมบอกช่วยบอกผมทีว่าทางออกจากรัชดาลัยอยู่ตรงไหน
อืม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 
ครับผมมีความสุขมากๆครับ
อืมอืม
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมมาเป็นส่วนหนึ่งในรายการเอ้ยในรายการวะ
ในละครเวที
ขอบคุณพี่บอยถกลมากๆที่ให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้
อืม
ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้มาเจอทีมงานที่ดีขนาดนี้ ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมีโอกาสได้เจอกับพี่น้องนักแสดง แม้กระทั่งองซอมที่ดีที่น่ารักขนาดนี้ครับ
อืมอืม
ผมก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงาน
อืม
ที่น่ารักแล้วมันประทับใจมากจน
อืม
จนยังยังคิดถึงอยู่ทั้งวันอยู่เลยอะไรเงี้ยครับโอ้โหช่วงนี้กรุ๊ปลั่นมากอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมจริงๆคิดสลัด character มันออกมาระหว่างละครกับละครเวทีเพราะละครเวทีมันจะใกล้ชิดมากกว่า แล้วมันต้องเจอกันทุกๆรอบอย่างเงี้ยมันสลัดยากกว่าการเล่นละครปกติมั้ย
ก็สลัดได้สลัดได้ครับ แต่ความประทับใจมันมันมีเยอะไงเรารับพลังงานมารุนแรงมากอะครับ
อืมอืมอืม
แล้วอย่างที่บอกว่าผมชอบการทำงานที่หนัก ผมชอบทำงานหนักนะ ผมชอบการทำงานหนักๆ การทำงานที่เหนื่อย การทำงานที่ยาก เพราะว่าพอสุดท้ายแล้วพอเราผ่านมันไปได้อะผมจะ impress กับมันมากๆแบบทวีคูณขึ้นไปเลย
อืม อืมอืม
ความเหนื่อยในวันนั้นมันเท่าไหร่ มันจะคูณเข้าไปในวันที่เราสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เพราะนั้นมันก็มันก็มันก็อยู่ในใจเยอะมากเหมือนกันครับอืม
อืมจริงๆอยากมี reunion อีกไหมหมายถึงว่ามีรอบแบบเพราะว่าหลายคนอยากให้เพิ่มรอบพิเศษ
เอา ขอเจออีกบ่อยๆได้ไหม
จะมีคิวเหรอ
มีเอาไม่มีก็จะมีจะเคลียร์เลย
เออ เออ
ครับผม แล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกอ่ะผมก็อยากเล่นอีกเรื่อยๆเลยนะ แต่แบบผมอยากได้ casting นี้อ่ะผมติด casting นี้มากเลยอ่ะอืม
เออ เอออย่างหลายคนดูแล้วรู้สึกว่ามันจับจิ้นกับพี่กัน
อ๋อ
เออมีทั้งแบบขี่คงขี่คอกันแบบเนี้ย
<laughs> เราสนิทกันครับ พี่กันเป็นพี่ที่น่ารักมากๆ ผมขอบอกเลย
เออ
คุณกันนภัทรนี่ จะพูดยังไงดีล่ะ เรามีพี่น้องน่ารักครบทุกคน
เออ
มีทั้งพี่กัน พี่ตั้ม พี่โดม คือพี่พี่ตั้มกับพี่โดมเนี่ย เขาจะเป็นพี่ที่น่ารักในการที่ดูแลเรา คอยอยู่เป็นเพื่อนเรา คอยฮีลใจเรา คอยให้กำลังใจเรา ส่วนพี่กันเนี่ยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ แต่เขาจะเพิ่มมาอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งเขาก็เป็นแบบนั้นแหละ
แบบไหนแบบไหน
ไม่ใช่เป็นแบบที่คอยช่วยฮีลใจเรา คอยช่วยดูแลเรา
อ๋อ
เป็นเหมือนอย่างพี่ตั้มพี่โดมเลย แต่เขาจะเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
เออ
เขาเป็นแบบอย่าง เป็นแบบอย่างที่สุดยอดมาก ผมไม่อวยนะ หมั่นไส้อยู่แล้วไม่อวยหรอก คุณกันนภัทรเนี่ย
อืม อืมอืม
แต่แบบพอมันจบนะ วันสุดท้ายอ่ะ ผมเดินไปบอกเขานะว่าแบบ พี่รู้จักคำว่า respect ไหม
เออเออ
คำว่าแบบพี่จะทำอะไรอ่ะ
เออ
ผมยังแบบว้าวอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออ
ผมมั่นใจมากนะว่าบางอย่างผมทำได้ดีแล้ว บางอย่างผมแบบผมฝึกมาแล้วอะไรเงี้ย แต่พอผมมาเจอพี่อ่ะ โอ้โหผมยังต้องฝึกอีกนานเลยวะ
อ่าอ่าอ่า
พี่เข้าใจคำว่าประสบการณ์ไหม
เอออย่างซีนอย่างวันวันรอบ test ที่เขาไมค์เขาเสียอย่างเงี้ย
<laughs> เออมันใช่เลยอ่ะ โอ้โห
ตรงเนี้ยมันมันยังไงเราเราตกใจบ้างไหมเพราะว่า
ผมไม่สามารถที่จะแก้เกมได้อย่างเขาแน่นอนเรื่องแบบนี้มันความเก่งมันวัดกันไม่ได้แล้วก็มันเป็นเรื่องของประสบการณ์และเวลาใช่ครับเขาทำงานแบบเขาทำงานมาโหย
เออ เออ
ยากๆทั้งทั้งนั้นเลยอ่ะใช่ครับ
เออเออเออ
ก็พี่กันก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างผมบอกเขาไปแล้วผมจับมือเลยโบขอจับมือเลยนะ
เออเออ
วันหนึ่งผมจะเป็นแบบโบให้ได้ใช่ครับ
เออเออแล้วอย่างบางซีนที่คนเข้าไปดูแล้วเขากรี๊ดกันเรารู้สึกไงบ้าง
ซีนจูบปากนะฮะ
อุ้ย พี่ก็ตกใจ
ก็ ก็มันเป็นสิ่งที่นัดกันไว้ในบทมันไม่มีหรอกมันก็นัดกันแหละใช่ครับแต่ว่ารอบสุดท้ายไงผมก็เอาคืนเขามีผายปอดด้วย
อ่า อ้าวเหรอ
ใช่ผมผายปอดคืนเลยตอนเขาจะตายโดนธนูเสียบ
เออ อ่าอ่า
ใช่ครับก็สนุกสนุกครับน่ารักมาก
เออเห็นรอบสุดท้ายพี่เบิร์ดไปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับพี่เบิร์ดไปดูด้วย
เป็นไงบ้างเพราะเห็นคลิปดูแบบในคลิปคือตะลึงและอึ้งมาก
อึ้งครับ ไม่คิดว่าพี่เบิร์ดจะมาเลยใช่ครับแล้วก็
อืม
เขาเป็นเหมือนพ่อของเด็กแกรมมี่อยู่แล้วอ่ะพวกผมเป็นเด็กแกรมมี่ไงเพราะฉะนั้นเราก็แบบเห็นเห็นเขาอยู่ใกล้ๆเขาก็
เออเออเออ เออ
impress เราเหมือนได้รับพลังตลอดนะครับอืม
เออเออเออ อยากจะรู้เหมือนเขามาถ้าแบบว่าพอเห็นพี่พี่บอยยังบอกว่าอยากให้ลงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยครับผมเชื่อว่าเด็กแกรมมี่ทุกคนอยากร่วมงานกับพี่เบิร์ดอยู่แล้วล่ะครับผมเองก็อยากร่วมงานด้วยครับแต่ก็เอาเท่าที่ที่ที่สมควรครับได้เลยครับ
อืม อืมแต่ถ้ามีเพิ่มรอบหรือว่าถ้าจะ reunion เวทีก็คือพร้อม
เอา คิดถึงมากเลยพี่
เออ
หนักเลยอ่ะอืม
ดูเหมือนคิดยัง move on จากนี่ไม่ได้เลยนะ
<laughs>
อิมไอ้ขนาดเนี่ย
อ่ะมันดีมันดีครับมันดีครับ
อ่ะ
มันการทำงานที่ผ่านไปได้แล้วมันแบบมัน wonderful มากเลย
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราไปช่วยเหลือคน
ครับ
มันเป็นเหตุการณ์ยังไงบ้างคิดเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าคือผมขับรถกลับบ้านครับใช่ แล้วอยู่ที่แยกลาดพร้าวแล้วรถมันมันมันติดมากมันแน่นมากอยู่หน้าแยกเลยหน้าไฟแดงเลยครับ แล้วผมเห็นแล้วว่ามันมีการบีบเลนจากการก่อสร้างใช่ครับสี่เลนเนี่ยมันอาจจะบีบเหลือกี่เลนไม่รู้ผมไม่มั่นใจนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ข้างหน้าผมเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะกรูกันเข้ามาบีบเพื่อที่จะวิ่งผ่านไฟเขียวไปให้ได้
อืมอืมอืม
ใช่ครับก็เลยเหมือนกับมีการเฉียดเฉียดกันเบียดเบียดกันนะครับแล้วพี่ผู้หญิงเขาล้ม ล้มตรงหน้าผมเลย
มอเตอร์ไซค์เลย
มอเตอร์ไซค์ครับมอเตอร์ไซค์เฉียดมอเตอร์ไซค์ล้มไปโดนรถยนต์ข้างๆที่เห็นในคลิปนั่นแหละครับ
อืม อืมอืม
แต่ภาพที่เราเห็นมันน่ากลัวเพราะว่าเหมือนเขาล้มแล้วรถเหมือนยังไม่รู้อ่ะ
อืม
แต่มันก็เป็นไหลๆแล้วไงเพราะว่ามันอยู่หน้าไฟแดงพอดีอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ใช่ก็ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไฟแดงอ่ะ แล้วมันเป็นรถที่วิ่งโฟโฟอ่ะ
สวนไปสวนมา
โอ้โหผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเขาเจ็บด้วยใช่ครับเหมือนเจ็บ ทั้งแขนทั้งขาเลยครับแล้วลุกไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่นี่ผมขออนุญาตบอกกับทุกๆคนก่อนนะว่าผมแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการช่วยเหลือนั้นนะครับ
อืม อืมอืม อืม
คือผมก็รีบลงไปแหละเพื่อที่หนึ่งเลยคือรถข้างหลังเนี่ยเป็นรถผมพอดี
อืม
เขาจะได้ไม่ต้องกดดัน
อ่า
คือเดินไปบอกว่าเออไม่ไม่ชิวๆชิวๆไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรมากรถอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยผมเองอะไรเงี้ยสบายๆครับแล้วก็เราพยายามที่อยากจะช่วยยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
เหมือน อืมอืม
แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันยังสตาร์ทอยู่
อืม
ผมก็เลยโดน
บิด
พี่พลเมืองดีอีกคนพี่พี่คนพลเมืองดีอีกคนนึงตีมือบอกน้องอย่าพึ่งเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์พุ่งเดี๋ยวบาดเจ็บกว่าเดิมอ่ะไม่ได้ช่วยแล้วนะเหมือนจะช่วยไม่ได้ช่วยแล้วนะ
เออ อืม <chuckles> อ่าอ่าอ่า
เสร็จปุ๊บพอเขาขึ้นมาได้เราก็จะจูงเขาไปไปหลบข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมตื่นเต้นไงไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วเคยเจอกับตัวด้วยผมตื่นเต้นมากผมก็จูงเขาแล้วเดินเดินเร็วไปหน่อยพี่คนเจ็บก็เดินช้าๆหน่อยค่ะ
อ่าอ่า
ผมไม่มีประโยชน์เลยเอาจริงๆใช่ครับแต่ก็นั่นแหละครับแค่อยากให้รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะมีคนอยู่ใกล้ๆแล้วคอยแบบ
เออ เออ เออ
ช่วยอ่ะเหมือนเรามาอยากช่วยช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะรู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ เออ ย้อนกลับไปวินาทีนั้นอะไรที่มันตัดสินใจเราให้เราลงไปเพราะบางคนรู้สึกว่าก็คนก็มอเตอร์ไซค์ก็ช่วยกันอยู่ตรงนั้น
โหมันต้องลงเลยอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะแบบทั้งภาพที่เห็นนะมันอยู่หน้ารถผมอ่ะไม่ไม่ลงไปก็ก็ก็ใจดำไปหน่อยนะใช่ครับแล้วก็เราเราเคยประสบอุบัติเหตุแบบนี้มาแล้วแหละ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าเข้าใจเออ
รู้สึกว่าการมีเพื่อนอยู่อ่ะ มันดีมากเลยนะแบบการมีคนมาคอยช่วยถามว่าเป็นไรไหมให้ช่วยอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ผมก็ทำได้แค่ให้ช่วยอะไรไหมครับอ๋อเท่าที่พอไหวก็ช่วยยกมอเตอร์ไซค์ยกอะไรแบบนี้ไปครับ
อ่า เออ เออพอเราลงไปช่วยเขาคือพยุงผู้หญิงที่พี่ผู้หญิงก็จำเราได้
คือผมเห็นเขาแขนสั่นเลยอ่ะเขาน่าจะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วตกใจมากอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
อ่าอ่าแล้วพี่ผู้หญิงก็จำเราได้มั้ย
ไม่ได้ครับ
เออ
ไม่น่าจะมีใครจำผมได้ยกเว้นมุมกล้องในรถเมล์กล้องนั้น <laughs> สักคนหนึ่งนี่แหละ
อ่าอ่าอ่าอ๋อนั่นคือถ่ายจากรถเมล์ด้วยที่ถ่ายมาใน
<laughs> ครับผม
TikTok อะนะ
ไม่รู้ครับผมอ่านเอาเขาบอกว่าอย่างนั้นครับผม
อ๋อ เออเออจริงๆถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้สำหรับพี่คิดว่ามันจะต้องแบบว่าตั้งสติยังไงหรือว่าจะต้องอะไรยังไง
<laughs> คือคนที่ประสบอะ บางครั้งจะมาบอกให้เขาตั้งสติมันยากนะเพราะเราเองเคยเจอแล้วมันช็อกมันตกใจมันเจ็บมันมันกลัวเดือดร้อนชาวบ้านมันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะไปหมดครับผมว่าคนที่ตั้ง
อืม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  เขาช็อกเขาแบบว่าแบงค์
ก่อนที่จะตั้งสติ การตั้งสติผมว่าน่าจะเกิดขึ้นก่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับในการขับในการรีบร้อนเออเอออะไรแบบนั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น อืม
ว่าเราเราเองเจอมาแล้วเราก็จะแบบโหสติเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมแต่การที่คิดเข้าไปพยุงคือพี่คนนั้นเขาก็ไม่ได้แบบว่าบาดเจ็บจนถึงกระดงกระดูกอะไรไม่ใช่
ไม่เห็นบาดเจ็บรุนแรงครับแต่มันน่าจะตกใจด้วยแหละมั้งแล้วมัน
อาจจะแค่เคล็ดขัดยอกอืม
ไม่รู้เลยครับคือผมพูดจริงๆนะว่าผมก็ไม่ได้ถามพี่เขาด้วยว่าเป็นอะไรไหมให้ผมอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคนที่โทรหาคนที่โทรหารถให้มารับเขาอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ผมนะก็เป็นพี่พลเมืองดีอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมอืม อืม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 
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเราก็นั่นแหละครับเป็นพลเมืองคนนึงก็ทำเท่าที่ทำได้
เออก็คืออยากจะแบบว่าขอบให้ให้ขอบคุณพี่ๆที่อยู่ตรงนั้นด้วยพร้อมกันหมดเลย
ถูกต้องครับก็จริงขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ช่วยพี่ผู้หญิงคนนั้นด้วยครับแล้วก็ ผมว่าอยากให้ทุกคนระมัดระวังกันหน่อยครับอืม
จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์นี้ก่อนที่จะต้องมาอย่างนี้
ใช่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 ก่อนที่จะต้องมาตั้งสติ
อ่า
ตั้งสติในการขับก่อนเลยครับอืม
อ่า